สวัสดีเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆที่เรียนรู้แล้วก็อยู่กันจนมาถึงคลิปสุดท้ายนะคะของ ซีรีส์นี้ที่ชื่อว่าเดินเคียงข้างผู้มีภาวะโรคซึมเศร้านะคะ ในตอนที่สี่ตอนสุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาดูกันถึงหลักการช่วยเหลือ แล้วก็หลักการเดินเคียงข้างผู้ที่ประสบภาวะซึมเศร้าค่ะ เรามาดูกันถึงหลักการการให้คำปรึกษาหรือหลักการช่วยเหลือผู้ซึมเศร้านะคะ เราสามารถทำสิ่งใดได้บ้างนะคะ ประการแรกก็คือการฟังค่ะ การฟัง ด้วยหัวใจนะคะ การฟัง ด้วยความเข้าใจ การฟังด้วยการปรารถนา อยากที่จะรักเขาด้วยการฟังนะคะ แล้วก็การฟังของเราเนี่ยนะคะ มันกำลังบอกกับผู้ซึมเศร้าว่าเขา เป็นคนที่มีคุณค่านะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เป็นสิ่งที่มีสักคนหนึ่งเนี่ยพร้อมที่จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ฟังเขานะคะ เราฟังโดยที่เราไม่ทำให้เป็นเรื่องเล็กน้อย แล้วเราก็ยอมรับการแสดงออกทางอารมณ์ต่างๆที่พวกเขามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้ โมโห แต่ให้เราใจเย็นๆนะคะ ที่จะค่อยๆไปตามจังหวะความพร้อมของเขา บางคนไม่ได้พร้อมที่จะฟังคำแนะนำ บางคนไม่ได้อยากที่จะพูดกับเราเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหา เพราะว่าเราเชื่อว่าผู้ที่เขาประสบปัญหาในจิตใจด้วยตัวของเขาเองเนี่ย เขาก็พยายามมาหลากหลายวิธี แล้วก็ต่างก็ปรารถนาอยากจะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเนาะ แต่ว่า ทีนี้เขาเข้ามาคุยกับเรา เพราะว่าเขากำลังปรารถนาอะไร เขาปรารถนาเพื่อนสักคนที่จะอยู่ตรงนั้น ไม่ตัดสินว่าความรู้สึกของเขาเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ตัดสิน ตีความ หรือว่าตีตราพวกเขาว่า พวกเขา ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดหรือเปล่า จึงพาพวกเขามาประสบกับภาวะซึมเศร้าในตรงนี้นะคะ เราไม่รู้ได้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วพวกเขาประสบสิ่งใดมามากน้อยแค่ไหน และเรื่องนั้นเลวร้ายสำหรับเขามากน้อยแค่ไหน จึงพาให้จิตใจของเขามาพบกับความทนทุกข์ มาพบกับความเศร้าได้มากขนาดนี้ เราเองนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ในจุดหนึ่งมองเข้าไปในเรื่องราวของเขา อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่และก็หนักหนาสักเท่าไหร่สำหรับเรา แต่เราสามารถเปิดใจยอมรับได้ค่ะว่า เรื่องนั้นสำหรับเขาเป็นประสบการณ์ที่หนักหนา เราสามารถอยู่กับความทุกข์ของเขาได้ เคียงข้างเขาไปได้นะคะ และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการฟังและไม่ทำให้เป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ยก็คือเราสามารถแสดงความห่วงใย เราแสดงความสนับสนุนเขาได้ แต่ เราต้องระวังนะคะที่จะไม่พยายามช่วยกู้เขาออกจากสถานการณ์ เรารับฟังเขาได้ แต่เราจะไม่ยัดเยียดวิธีการในแบบของเรา เราจะไม่ยัดเยียดความคิดการแก้ปัญหาในแบบของเราให้กับเขา แต่เราสามารถ เดินกับเขาช่วยพวกเขาค้นไปมากขึ้นนะคะว่า ตอนนี้ เขามีวิธีที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเองให้พ้นไปในแต่ละวันยังไงได้บ้าง อย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่เราลืมไม่ได้ก็คือว่าเป็นพวกเขาเอง เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนๆ เป็นผู้ซึมเศร้าเองนั่นแหละ ที่เขาพาตัวเองมามีชีวิตอยู่ แล้วก็ก้าวข้ามความเศร้าในแต่ละวันของเขา ให้ตัวเองดำรงชีวิตอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อใจ ในความสามารถของพวกเขาได้ แล้วเราอาจจะช่วยให้เขาเห็นได้นะคะว่า โอ้ เขาเนี่ย เคยทำสิ่งนี้แล้วดีกับตัวเองนะ มันได้ผลนะคะ ให้เขาค้นเข้าไปถึงวิธีการที่เขา มีนะคะ ในการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ ประการที่สองค่ะ เราสามารถที่จะสะท้อนความคิดช่วยเขาระบุถึงระดับความรุนแรงของโรคซึมเศร้าได้ จากในตอนต้นที่เราทำกิจกรรมไป แล้วก็ดิฉันเองได้แบ่ง ระดับของความเสี่ยง ที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยออกเป็นสามช่วงนะคะ เพื่อนผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องอาจจะกลับไปดูตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราเจอสักคนหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเขารุนแรงขนาดไหนนะ หรือเขาต้องจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือขนาดไหนแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะช่วยเขาสะท้อนให้เขาฟังได้ว่าอ๋อตอนนี้อาจจะจำเป็นมากๆเลยนะ ที่จะต้องใส่ใจดูแล แล้วก็แสวงหาหาความช่วยเหลืออย่างจริงจังมากขึ้นได้แล้วนะคะ แต่เราทำด้วยท่าทีเป็นมิตรท่าทีเชื้อเชิญนะคะ แต่จะระวังที่จะไม่เป็นการออกคำสั่ง ระวังที่จะไม่เป็นการ ชี้แนะ แล้วก็กดดันเขามากจนเกินไป เราเว้นที่ว่างไว้ให้เขาได้ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ หลักการที่สาม คือเราสามารถช่วยตรวจสอบสาเหตุนะคะ ความเป็นไปได้ของที่มาของอาการนะคะ เมื่อเราเดินกับเขา เคียงข้างเขา เราอาจจะสังเกตไปด้วยนะคะว่าโอ้มันเป็นเพราะด้านร่างกายไหมนะ หรือว่าเขาเจอสภาวะแห่งการสูญเสียโศกเศร้านะ จึงทำให้เขาซึมเศร้า เอ๊ะ หรือว่าการซึมเศร้าเนี่ยนะ คือการที่เขาตอบสนองต่อความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หรือเป็นการตอบสนองต่ออารมณ์ไม่พึงประสงค์ สิ่งที่เขาไม่ปรารถนานะคะ เราลองสังเกตดูนะ หรือว่าเราลองสังเกตดูไหมว่าเขาซึมเศร้าเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากการทานยาหรือเปล่า หรือเขาทานอาหารเสริมบางชนิดหรือเปล่านะ ที่นำมาซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้ หรือ มันเป็นผลจากการที่เขา เสพติดใช่ไหมคะ เป็นผลจากการที่ บางคนเนี่ย ตั้งใจที่จะเลิกสารเสพติดบางอย่าง แล้วเมื่อตั้งใจจะเลิกสารเสพติดเนี่ย บางครั้งมันจะมีอาการ อาการลงแดงก็จะแสดงออกไปในหลายๆรูปแบบเนาะ รูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นไปได้ก็คือเขา ซึมเศร้าไปนะคะ แล้วก็มีอาการอย่างที่บอกอาการทางร่างกายทางความคิดที่มันเกิดเข้ามา หรือสาเหตุนะคะ อาจจะเกิดมาจากจริงๆแล้วคนนี้มีอาการ จิตเวชอื่นๆไหม แล้วการซึมเศร้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโรคจิตเวชอื่นๆที่พวกเขาเป็นหรือเปล่านะคะ และ อีกสาเหตุหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้ก็คือว่าความซึมเศร้าทางอารมณ์และจิตใจเนี่ยเป็นผลมาจากการเจ็บป่วยทางร่างกายในระยะยาวหรือเปล่า หลักการที่สี่ค่ะที่เราสามารถช่วยเขาได้ก็คือเราช่วยมองหาช่องทาง เราช่วยหนุนใจเขาให้สร้างสัมพันธ์กับชุมชนที่ปลอดภัย เพื่อเป็นแหล่งสนับสนุนเขา แล้วก็เราก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะคะ สื่อสารให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ส่งเสริมนะ เราไม่ได้ส่งเสริมเขาในการที่จะปล่อยให้เขาปลีกตัวหรือว่าหลีกหนีจากผู้คน นะคะ การเอื้อมมือไปหาเขาแล้วก็ย้ำให้เขาได้ทราบว่าจริงๆแล้วการมีอีกสักคนหนึ่งสองคนอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในช่วงที่เขาเผชิญภาวะซึมเศร้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าถ้าเราลองสังเกตดูแล้วนะคะว่าในรอบๆตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นที่ปลอดภัย หรือมีชุมชนปลอดภัยที่เขาจะสามารถเป็นตัวเอง ได้เต็มที่ไม่ถูกตัดสินในภาวะซึมเศร้าของเขาเนี่ย หากเรามองดูแล้วเขาไม่ไม่มีตรงนั้นเราก็อาจจะเป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาก็ได้นะคะหลักการช่วยเหลือประการที่ห้าก็คือเราสามารถคอยสังเกตได้ค่ะว่าเขามีอาการถดถอยไหมเขามีความคิดเขามีพฤติกรรมการฆ่าตัวตายหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเขามีอาการถดถอย เขาคิดฆ่าตัวตายหรือคิดเริ่มที่จะลงมือทำเนี่ย เราสามารถสื่อสารให้กับครอบครัวของเขาทราบได้นะคะ ให้คอยดูแลอย่างใกล้ชิดได้เนาะ ความสำคัญอันดับแรกก็คือ ความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจมาก่อนอันดับแรกเลย ประการที่หกค่ะ หลักการที่หกค่ะ คือเราสามารถคอยสังเกตอารมณ์ โกรธ และสัญญาณอื่นๆของเขาได้นะคะ ว่า ดูซิว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะทำร้ายร่างกายตนเองไหม หรือผู้อื่นไหม เขาตั้งใจวางแผนจะทำสิ่งใด ทำร้ายชีวิตของตัวเองและชีวิตของผู้อื่นไหม ถ้าเรา ฟังนะคะ แล้วก็พบว่าเขามีแผนการเหล่านี้ เราสามารถเตือนคนที่เป็นเหยื่อได้นะคะ แล้วก็เราสามารถแจ้งให้คนที่รักเขาเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดได้นะ ทีนี้อารมณ์หรือพลังงานทางด้านลบที่เกิดขึ้นในใจของเขาที่เกิดขึ้นจากอารมณ์โกรธหรืออารมณ์รุนแรงของเขาเนี่ยเราสามารถสนับสนุนเขาให้ไป ใช้พลังงานนี้ในด้านอื่นๆได้นะคะ เช่นไปออกกำลังกายไหม ไปเต้นไหม หรือไปทำอะไรที่ได้ใช้กำลังนะคะ ให้ได้ปลดปล่อยพลังงานที่มาจากอารมณ์รุนแรงเหล่านี้ออกไปได้ด้วยนะคะ หลักการถัดไปนะคะ ก็คือเราสามารถเชื้อเชิญแล้วก็ชักชวนนะคะ ให้เขาตระหนักถึงระบบความคิดในแง่ลบของเขานะคะ แล้วก็ เราสามารถสะท้อนให้เขาได้ยินได้ว่าเขาพูดถึงตัวเองในแง่ลบอย่างไรบ้างนะคะ อย่างอ่อนสุภาพนะ เราสามารถอำนวยช่วยเขานะ ให้เขาได้จดจ่อในความจริงมากขึ้นนะคะ โดยดูก่อนว่าเขาพร้อมที่จะฟังเราไหมนะคะ แล้วเราก็จะไม่เหมือนกับว่าเอาความจริงของพระเจ้าเนี่ยไปยื่นให้ในเวลาที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมฟังนะคะ แต่ว่าเราเราดูจังหวะเวลาว่าเมื่อเขาพร้อมเราพูดความจริงของพระเจ้า เรายืนยันความจริงของพระเจ้าในชีวิตของเขาได้ เช่นเขาเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาพระเจ้านะ สำหรับพระเจ้าแล้ว เขาเป็นคนที่พระองค์ทรงรักอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เราก็ชวนเขาให้จดจ่อที่ความคิดด้านอื่นๆ ขยายความคิดกว้างออกไปไม่จดจ่อที่ด้านลบด้านเดียว แล้วก็หนุนใจให้เขามองดูว่าเขาสามารถขอบคุณพระเจ้าอะไรได้บ้างในตอนนี้นะคะ และเราสามารถที่จะชื่นชมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในตัวเขาได้ค่ะ หลักการถัดไปนะคะ ก็คือเราสามารถช่วยสนับสนุนนะคะ ให้ผู้ซึมเศร้าเนี่ยเขารู้จักคลายเครียด ให้เขารู้จักผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าบางครั้งเมื่อ บางคนเนี่ยอยู่ในความซึมเศร้านานๆ เขาก็จะลืมไปนะคะ ถึงวิธีการผ่อนคลาย วิธีคลายเครียดนะคะ เราอาจจะ ยื่น การผ่อนคลายคลายเครียดเนี่ยให้เขาลองได้ได้มีประสบการณ์อีกครั้ง เขาอาจจะหวนนึกว่าโอ้เขามีความสุขกับสิ่งนี้ เคยมีความสุขกับสิ่งนี้ยังไงนะคะ เราสามารถหนุนใจให้เขาล่ะคะ แล้วก็เธอเนี่ยสามารถสร้างกิจวัตรที่ช่วยให้เกิดวิถีที่ดีต่อใจของเขานะ ให้เกิดการเติบโตสู่สุขภาวะที่สร้างโอกาสให้เขาเนี่ยได้สัมผัสถึงความสำเร็จ ให้สัมผัสถึงการก้าวหน้า ให้สัมผัสถึงว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ยังสามารถช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของเขาได้ชั่วขณะหนึ่งด้วย แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมประสบการณ์ที่หลากหลายนะ แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราต้องช่วยหลายๆด้านไปพร้อมกัน อย่างเช่นบางคนอาจจะชวนกันทำศิลปะไหม ทำข้าวไหม ทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความเพลิดเพลินพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะประการถัดไปนะคะก็คือ เราสามารถเตือนความจำถึงทักษะการปรับตัวเข้าสังคมให้กับเขา หรือว่าช่วยเดินกับเขาในการเข้าสังคมอีกครั้งนะคะ เพราะว่าหากผู้ซึมเศร้าเนี่ยเขาได้ ปลีกตัวออกจากสังคมเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอยู่กับตัวเองเอ่อเยอะใช่ไหมคะก็อาจจะลืมไปว่าการเข้าสังคมการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนใหม่ๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็เขาอาจจะสูญเสียทักษะในการเข้าสังคมไปบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะช่วย เดินไปกับเขาได้ในการสร้างประสบการณ์ในการเข้าสังคมครั้งใหม่ไปกับเขาได้ และก็ข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆที่สุดเลยนะคะสำหรับเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านแล้วก็ พี่น้องในพระคริสต์คือในการช่วยเหลือผู้ซึมเศร้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกสิ้นหวังของเขานะคะมาดึงเราให้หดหู่ไปด้วยให้เราเนี่ยนะคะเตือนตัวเองว่าเราจะไม่รับเอาความคิดนั้นหรือประสบการณ์นั้นที่เขาเจอเนี่ย มาเป็นของเราเองเราสามารถวางขอบเขตอย่างเหมาะสมได้เราสามารถวางขอบเขตอย่างเหมาะสมได้โดย อาจจะมีเวลา ได้ใคร่ครวญกับตัวเองถามคำถามตัวเองเช็คตัวเองเป็นระยะระยะว่าตอนนี้ นะคะสภาวะอารมณ์ของเราเป็นยังไงบ้างนะ เรามีเรื่องหนักของเราเองไหม เรามีในใจของเราสามารถที่จะ ยืนเคียงข้างกับอีกบุคคลหนึ่ง ที่เผชิญภาวะหนักในจิตใจไหวไหม หากเรารู้ว่าเราไหว เราก็สามารถที่จะเคียงข้างได้หากเรารู้ว่าช่วงนี้เราไม่ไหวเราอาจจะสื่อสารกับเขาอย่างเหมาะสม แล้วก็ถอยตัวเองออกมาพักผ่อนเติมพลังตัวเองให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยกลับไปอีกครั้งก็ไม่เสียหายนะคะและก็มีการวางขอบเขตที่เหมาะสมในเรื่องของเวลานะคะว่าช่วงไหนเวลาไหนที่จะคุยกันได้กี่โมงถึงกี่โมงหรือว่าสัปดาห์นึงเนี่ยควรจะคุยกันบ่อยมากน้อยแค่ไหนตรงนี้สำคัญมากๆที่จะวางขอบเขตแล้วก็คุยกันอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราในเรื่องขอบเขตที่เราตั้งเนี่ย แต่ว่ามันจะช่วยเราจริงๆนะคะ ในการที่จะสามารถเดินกับผู้หนึ่งในระยะยาวได้มากขึ้น แล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่นำไปสู่สุขภาวะมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าการเดินเคียงข้างกับผู้ซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาอันสั้นๆเนาะ บางคนบางกรณีเนี่ยใช้เวลากันเป็นปีๆเลยนะคะ นี่คือเนื้อหาโดยรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะได้เป็นประโยชน์นะ แล้วก็ได้เสริมสร้างให้ความรู้ความเข้าใจกับเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าเสริมกำลัง แล้วก็ขอพระเจ้าหล่อล้อมเรานะคะ ให้เราเป็นดังอุปกรณ์ที่พร้อมนะคะ แล้วก็เดินเคียงข้างผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า แล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในความรัก ในความห่วงใย ในทุกๆแรงใจแรงกายที่เพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านได้เดินเคียงข้างพี่น้องผู้ทุกข์ใจเหล่านั้นเนี่ยจะสำแดงถึงความรักของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีและจิตใจของเขานะคะ จะเปิดออกต่อความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านชีวิตของทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ